ใต้ขึ้นมามันใต้เอาเฉยๆกันแน่
มันต้องมีดคมๆ ไกลมันยัดไม่ได้เลย ออกเหมือนกัน
เนี่ยว่า นั่นมันเลี้ยงไว้ใน จุก มาไอ้คนหนึ่งเลย
น่าใครนะ
มาไอ้คนหนึ่ง ช่วงนี้มันตัดอ้อยกันยังไง
ใคร ตัดเลยอ้อยเขาตัดแล้ว
ฮะ
เขาตัดอ้อยกันแล้ว ตัดได้2 วันเลย บ้านตะโม่ง
ไอ้เวร หมดห้าเลยล่ะ เสือก ตายขึ้นมานก ตายขึ้นมามาตายอยู่นกคาง มันนุ่นคางเฉยเลย
ต้อยก็ดีที่มันต้อยให้มัน มับเลยปวดเลยเนี่ย ปวดตาหน่อย
เนี่ยหม้อฟ้า สองลูกแล้ว ทั้งไอ้สาอยู่
หม้อเลย
เงียบไปห้าคนงานมาอยู่ด้วย อยู่ไปอยู่มา ด้านเชือกมาเอาหม้อไปหุ้ง ไอ้เมฆเนี่ยอยู่เนี้ย ก็ตบแล้ว ก่อนอยู่นี่แหละ พอตบล้างนะครับ เงี้ยมก็ไอ้ดามาทะเลาะกัน ไอ้ดา มาอยู่เนี่ย ช่วงนั้นเราพาเย็บเพาะไม่ไหม
ที่ดินตรงนั้นเดี๋ยวนั้นเนี่ย
ฮะ
ที่ดินเนี่ย ไม่เอาออกได้
เนี่ยถ้าเป็นมีดบางอะ ปาดออกได้ง่าย
ดูสิ ดู ดูได้มันอยู่ในเล็บเนี่ย เจ็บไหมเนี่ย
เจ็บ
เจ็บ เลือดเข้าเลือดออก ตั้งใจ
เนื้อที่งอกออกมาข้างนอกไม่นานหรอกมันเจ็บเนื้อข้างในเนี่ยที่ มันดันออกมานั่นแหละ
ขี้เล็บ นกไม้ใต้กอง แล้วขามันทำไมเป็นสะเก็ดอย่างนี้แล้ว เนี่ย มันเป็นสะเก็ดอย่างนี้นะ
มันถูไม่ได้ถูไม่ถนัด
โอ้
เนี่ยเลือดลมไม่เดิน เยื่อข้อเข้าแล้ว คล้ายมันจะฉีกยังไงก็ไม่รู้ปวดน่อง ทั้งฝ้านั่นแหละ มันจะเป็นเส้นเลือดเส้นลมมันนั่นแหละ เนี่ยปวดเนื้อน่องมันนะ นี่เพิ่งมาเป็น
เป็นสองขาเลย เป็นเหมือนกันมัน
เมื่อตอนนี้เอง
ขานู้นก็เป็นอ่ะ
ฮะ
ขานี้เป็นไหมดูสิ
ไม่เป็น
มันก็เหมือนกันเนี่ย มันเป็นได้ไงเนี่ย
เป็นเมื่อตอนที่มาผ่าตัดนี่แหละผ่าเย็บขานี่แหละ ล้มขาหักนี่แหละ ก่อนเป็นอะไรที่ไหนไม่เป็น
ลอกคราบแล้ว เป็นสะเก็ดงูละ
เนี่ยนะ ไอเวน แล้วมันขึ้นใต้มากัดได้ยังไงไอ้มดตัวเล็กๆไอ้ห่า
โล่งไปซะวันนี้ ทั้งหัวทั้งเล็บ
นะปวดข้อเท้าด้วยนั่นนะ ยาหรือไง
อย่าได้นะขูดมัน ขูดให้มันหลุดเนี่ย พอไม่อาบน้ำนี่แหละมันจะเป็นสะเก็ด มันเคยอาบน้ำเลยเป็นปีแล้วมั้งเนี่ย
ถ้าผ่าตัดมานี่น้ำพออาบที่ไหนล่ะ
เป็นปีแล้ว
น้ำมันยังแห้งโอ่งอะ
มาเอาเล็บมือมา
เห็นพระขมาที่นะ ที่เสร็จเมื่อกี้พระขมา พาดอยู่บนผ้าห่มอยู่
ดูที่จะตัดออกไหมเนี่ย
2 ปีเลย ค่าไฟไม่เคยเสียเลย
ไม่เคย เขาไม่ให้เสียหรอก เป็นของประเทศให้เขาจะให้เสียนะ ใครจะกล้าเก็บบ้านประเทศ
ไอ้พวกตรวจไฟมา มองยืนมองเฉย
เขารู้
ๆนะ
เขารู้เขาไม่เก็บหรอก
อืม นั่นแหละอีง่ำก็ใช้นี่แหละ มันเสียครึ่งเดียว ไม่ใช้ร่วมกับเราเนี่ย มันเสียของมันครึ่ง มันลงหม้อของมันเองนะ ไม่ต้องพูดกัน
มือนุ้นมา หาถึงไหมมือนุ้นน่ะ ตะแคงได้ไหม
ไม่ถึงเลยต้องนั่ง
อย่านั่งลุก ข้างเดียว
อืม
ไกลหมดคมพอดี เออ
4 โมง ถ้าพวกนี้ร้องแล้วก็รับรองได้
ไกล อะไร
นกกระปูด
นายฟังเสียงนกเอาเลยเวลาเนี่ย
อืม
เก่ง ฟัง
4 โมงเอาแล้วมัน เริ่มเข้ามาที่พักแล้ว
เสียงนก
เรียกพวกเลย อืม
ยาวมากเล็บก้อยเนี่ย
ไอ้พงหรือใครก็ไม่รู้นะ ลูกชายนะก็ออกโรงเรียนนะ เออ
เข้าหน่อยนึง ดูสิว่าตรงนี้ก็เลือดออกนี่เข้าตรงไหนเนี่ย
ฮะ
เอามือนี้มาที่ทำไมเลือดออกนะมันโดนเล็บตรงไหนโดนนิ้วโดนเนื้อเลย โอ้ย โดนเนื้อตรงไหนเนี่ย
ก็เนื้อที่มันงอกมานั่นแหละไม่
เนื้อมันงอกตามเล็บมาเนี่ย
เออ
เอาเบมาที่ล่อยัง ล่อแล้ว ข้าวจั๊วะ โล่งไหมอะ
ลง
โล่งเลย หัวก็โล่ง เล็บก็โล่ง
ทีนี้เกาเกาก็สะดวกหน่อย
ดูเล็บตีน ไม่งงไม่งอแล้วงอแต่นิ้วแล้วไม่รอเล็บแล้ว มันตีนปกติแหละ งั้นเดินเป็นเล็บคุดเลย
ไอ้นั่นก็เที่ยวมาหรือไง
กินไหมเดี๋ยวมาเทให้ กินก๋วยเตี๋ยวไหม
ไม่กินแล้ว
อ่ะ ไม่กินได้ไงมันเย็นแล้วเนี่ย4-5 โมงแล้วมันเย็นหมดแล้วก๋วยเตี๋ยวอะ เดี๋ยวมาเทให้
เฮ้ยท้องอันนี้อยู่เนี่ย
อิ่มก็ไม่ต้องกิน อืดก็ไม่ต้องกิน
อืดท้องแล้วมันแน่นขึ้นมาหน้าอก
ปวดหลัง อยู่หลังเข่า อยู่กับเข่า
อยากจะกินกาแฟอย่างเดียว
โอ้ไม่กินมันได้เหอะ